ควักเงินเท่าเดิม แต่ซื้อหนังสือได้น้อยลง ทำไมหนังสือถึงแพงขึ้น และจะทำยังไงดีให้คนเข้าถึงหนังสือได้มากกว่าเดิม The Matter ได้สำรวจโครงสร้างหนังสือไว้ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ พบว่าถ้าหากหนังสือหนึ่งเล่มมีราคา หนึ่งร้อย บาท สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท เป็นค่าสายส่งและหน้าร้านหนังสือ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท เป็นค่าพิมพ์ แล้วยังมีค่าแปล ค่าลิขสิทธิ์ ค่าบรรณาธิการ และค่าจ้างพิสูจน์อักษร รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก ทำให้หนังสือหนึ่งเล่ม สำนักพิมพ์อาจจะได้กำไรเพียงไม่ถึง สิบ บาทค่ะ แถมยังมีวิกฤตที่มาซ้ำเติมค่ะ คือวิกฤตราคากระดาษในตลาดโลก ที่ราคาพุ่งสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อต้นทุนการพิมพ์เพิ่มขึ้นค่ะ แม้จะเพิ่มเพียงเล็กน้อย แต่สำนักพิมพ์ก็ต้องเพิ่มราคาปกไปอีกหลายเท่าตัวเพื่อรักษาส่วนแบ่งกำไร นี่จึงกลายเป็นวงจรที่ทำให้หนังสือแพงแล้วแพงอีก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าสำนักพิมพ์จะได้กำไรมากขึ้น แต่ในอีกมิติหนึ่งค่ะ ปัญหาหนังสือแพงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ราคาของหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่กำลังซื้อของเราด้วย ซึ่งรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนไทยค่ะ เพิ่มขึ้นล่าสุดเพียงปีละ หนึ่งพันแปดร้อยหก บาท เท่าเท่ากันกับรายจ่ายที่ก็เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีให้คนไทยได้เข้าถึงหนังสือมากยิ่งขึ้น ข้อเสนอก็มีอยู่หลากหลายค่ะ แต่หนึ่งในทางออกที่น่าสนใจ คือการพัฒนาห้องสมุดสาธารณะ เพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่าย ยกตัวอย่างประเทศสวีเดนค่ะ หนึ่งในประเทศที่มีโครงข่ายห้องสมุดสาธารณะที่แข็งแกร่งที่สุด โดยมีการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทำให้สวีเดนมีห้องสมุดท้องถิ่นที่เข้าถึงได้ง่าย และยังมีระบบการจัดการที่ดีด้วยค่ะ ถ้าทำแบบนี้ค่ะ คนก็จะได้เข้าถึงหนังสือโดยที่ไม่ต้องซื้อเอง และฝั่งผู้ผลิตก็มีแรงหนุนจากการจัดซื้อหนังสือเข้าห้องสมุดจำนวนมาก ทำให้ธุรกิจยังคงอยู่รอด และมีแรงผลิตงานคุณภาพต่อไปได้ แล้วคุณล่ะคะ ทุกวันนี้ยังซื้อหนังสือเท่าเดิมอยู่ไหม ใช้เงินเท่าไหร่กันบ้าง เพราะบางที